นี่ครับเพื่อนๆที่มาของคำว่าป่าล้อมเมือง เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าที่อยู่อาศัยของมนุษย์เนี่ยถูกป่าคุกคามแล้วครับตอนนี้ ดังนั้นไม้ส่วนหนึ่งที่เห็นนี่นะครับ จะต้อง เอ่อถูก เปลี่ยนสถานที่นะฮะ ซึ่งพี่เลก็จะต้อง ย้าย ที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยให้ไปอยู่ เอ่อ ที่ที่สมควรอยู่ <laughs> เพราะไม่งั้นเนี่ย ชีวิตนะฮะชีวิตการดำรงชีวิตในปัจจุบันเนี่ย จะต้องมีปัญหาแน่ๆครับ เพราะ ทางเดินหรือแม้กระทั่งการ ใช้ชีวิตรอบข้างเนี่ยเริ่ม เริ่มมีปัญหาแล้วครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่บ้านพี่เลเนี่ยมันมันมันแคบนะฮะ คือไม่รู้ว่าที่มันแคบหรือว่าเรา เอ่อ ปลูกเยอะไป <laughs> นี่ฮะ ตอนนี้กลายเป็นว่า เริ่มเดือดร้อนแล้วครับเริ่มเดือดร้อน มันมัน อืม จะใช้คำว่าเวอร์ไปไหมเนี่ยฮะ กลายเป็นว่าไม่ได้แล้ว โอ้ ก็เหลือแค่ที่นอนนะฮะเหลือแค่ที่นอนที่ เอ่อ ไม่มีต้นไม้พวกนี้ไปอยู่ นะฮะดังนั้นรอบบ้านเนี่ยมัน มันไม่เอื้อจริงๆครับมันไม่เอื้อนี่ฮะสภาพแวดล้อมมัน มันไม่มีแสงด้วยนะฮะไม้ใหญ่ครั้นเราจะเอาไม้ใหญ่ออกอย่างเงี้ยฮะ ความเป็นอยู่เราก็น่าจะต้อง เปลี่ยนไปแล้วนี่ฮะสภาพปัจจุบัน อ่ะโอเคบ่นมาได้สักระยะหนึ่ง ขายดีกว่าครับ คือจะใช้คำว่าแบ่งปันมันก็ แหม โอเคแหละมันก็ดูศัพท์ภาษาที่ที่ดูดีนั่นแหละครับแบ่งปัน แบ่งปันในราคาถูกเออเนี่ยถ้ามันมีคำนี้ตามมาด้วยอ่ามันก็ก็จะรู้สึกว่าอ๋อขายนะขายในราคาถูกนะ นะฮะ แต่ถ้าพูดว่าโอ้มาแบ่งปันไม้อย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า <laughs> จะมาให้กันอ่ะนี่ฮะ ไซส์ แบบนี้ หัวไม้ เนื่องจากพี่เลมีแม่พันธุ์ที่ ที่ไว้ตั้งแม่หลักๆแล้วดังนั้นไม้เล็กๆกลุ่มนี้ขายได้ ขายได้นะฮะก็มีตั้งแต่สองร้อย สามร้อยขึ้นไป นะฮะ ถ้าอยาก จะรู้นะฮะ ทัก ไอ ดี ไลน์ นี้มาอ่ะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ปึ้งเลยนะฮะ พอเราคุยกันใน ไอ ดี ไลน์ ปุ๊บแล้วทักถามได้เลยครับพี่เล่ผมอยากได้โชคเก้าชั้นพี่เล่ มีตัวไหนนำเสนอบ้างเนี่ยแบบแบบเนี้ย สวยๆเยอะเลยนะครับพี่เลก็มีหน้าที่แค่ส่งรูปให้ปื๊ดแล้วก็บอกอ๋อนี่ครับสามร้อยรวมส่งสี่ร้อยรวมส่งเนี่ย พูดคุยกันได้นะครับก็ต้องระบายแล้วครับต้องระบายแล้วเพราะว่าไม่งั้นนี่ฮะ อย่างที่บอกชีวิตความเป็นอยู่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า โดน พื้นที่ของต้นไม้ แย่งไปแล้ว เต้าหู้เนี่ยก็แทบไม่มีที่เดินเล่นทุกวันนี้ต้องไปจูงเล่น ในสนามในสวน คลับเฮาส์อะไรพวกนี้ฮะเนี่ยสวนสวนกลางของหมู่บ้านเพราะว่าตรงเนี้ยเขาเดินไม่ได้แล้ว อ่ะโอเคคลิปนี้คลิปนี้เอาโชคเก้าชั้นไซส์ เอางี้มีทุกไซส์นะฮะมีทุกไซส์แค่ว่าทัก ไอ ดี ไลน์พี่เลมานะครับว่าอยากได้ต้นไหนยังไงราคาต่อรองได้ครับ ราคาต่อรองได้พูดคุยได้ถามอย่างนี้ไม่ซื้อ ก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยทัก ไอ ดี ไลน์พี่เลเฉพาะซื้อต้นไม้เหรอ <laughs> มาปรึกษาเรื่องต้นไม้ก็ได้ครับทิศทางแนวโน้มหรือมีต้นนี้แล้วเฮ้ยต้องดูแลยังไงเป็นพิเศษใส่ปุ๋ยอะไรยังไงแสงยังไงอย่างเงี้ยฮะอ่าโอเคคลิปนี้สั้นๆเรียบง่าย นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยคนไหนที่ยังยังไม่ได้ติดตามฝากกด Subscribe ส่วนใครที่ติดตามแล้วฝากคอมเมนต์ด้วย พี่เลปรับปรุงอะไรจะเพิ่มอะไรพัฒนาอะไรยินดีครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ